หญิงเกษตรนะครับวันนี้วันที่12มิถุนายนพศ2568ครับผมและทีมงานก็ได้มาติดตามผลการใช้ของสามเกลืแผนนะครับที่นี่นะครับอยู่ในพื้นที่ของบ้านสัมม่วงนะครับตำบลชำอำเภอกันทรักษ์จังหวัดศรีสะเกดเรามาติดตามกันครับเรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงของสวนนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าีแนะนําตัวนิดนึงครับชื่อครับชื่อวัฒนชัยเทียนทองของพี่แปะนะครับพี่แปะครับครับชื่อคุณแปะนะส่วนพี่สาวคนสวยชื่อมาริวันนวลป้ายค่ะชื่อเล่นชื่ออวบนะคะเป็นที่ปรึกษาผลิตพันธ์สามเกลือแพวนให้กับคุณแปะครับอ่าอ่คุณแปะก่อนอื่นเลยครับก็ว่ากันด้วยเรื่องคุณแปะนี่ปลูกทุเรียนพันธ์ พันหมอนทองหมอนทองนะครับมีตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับประมาณ30ต้นครับประมาณ30ต้นเป็นพันุ์หมอนทองครับเบื้องต้นเลยคุณแปะได้มีโอกาสรู้จักกับคู่หูมาสการหรือสามเกลือวัแพนตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับได้จากความรู้จักของพี่อื่นกับเจ๊หนึ่งนะครับผมมาแนะนําครับอ๋อพี่อื่นกับเจ๊หนึ่งนี่อ๋อคนคนในพื้นที่ครับผมอ๋อมาแนะนําให้คุณแปะรู้จักครับผม เขามาแนะนําแบบไหนพี่เขาเคยลองใช้ก่อนครับพอเขาใช้ได้ดีเขาก็เลยมาแนะนําให้ลองลองใช้ดูเปิดใจใช้ดูครับอืมแล้วเราใช้ตามก็เลยมไหมอลองเลยไหมลองเลยครับผมลองเลย เพราะว่าที่สวนเขาเคยลองมาแล้วผมก็เลยเชื่อใชไรอ๋เอ,อเรพราะสวนเขาลองใช้มาแล้วใช่ครับตอนที่เราตัดสินใจใช้เนื่องด้วยอะไรครับสภาพต้นเรามันเป็นยังไงเหรอลักษณะของต้นที่สวนนะครับจะเป็นต้นที่มีอายุแล้วจะมีต้นที่โซมมากนะครับเป็นไฟทอปทัลล่านะครับพอมาใช้นี่คือต้นมันจะพัฒนาดีขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมครับผมสวนเราเนี่ยสาต้นเนี่ยอายุมันแตกต่างกันเยอะใช่ไหมทุเรียนใช่ครับอ๋อแล้วก็มีประเภทที่มีปัญหาเรื่องไฟทอปทัลล่าครับทีนี้ก็เลยได้ลองใช้พอลองใช้แล้วเป็นยังไง ครับตั้งแต่เริ่มใช้มันเริ่มเห็นผลในการพัฒนาขึ้นต้นจะสวยขึ้นครับต้นที่เป็นท็อปทล่าขั้นแรกๆก็คือจะหายครับอจะมีต้นหนึ่งที่หายเพราะว่าเอายาไปราดโคนที่โคนครับเอาคู่หูวัสดุจันเนี่ยผสมกันแล้วก็ไปราดที่โคนเลยครับผมเยอะไหมเป็นหลายต้นไหมเออเป็นหลายต้นแต่ว่าต้นที่ราดทันเนี่ยคือเหลือครับ แต่ว่าต้นที่ล่าไม่ทันก็คือตายเลยอ๋อพอมารู้นี่เวอร์แพนก็เลยใช้ปีที่แล้วนี่ช่วงประมาณสักเดือนไหนที่ได้เริ่มเลยที่เอามาล่าก็คือเริ่มเริ่มทําใบตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นมาเลยครับอ๋อสิงหาเป็นต้นมาแล้วคุณแป๊ะได้เจอกับนวัตกรรมใหม่หรือสูตรใหม่ของเราเนี่ยกดอะมิโนเวอร์แพนกับคลโดซานเวอร์แพนเนี่ยได้เจอสูตรใหม่เมื่อตอนช่วงเดือนไหนช่วงเดือนตุลานี่ครับแต่ว่า ตอนนั้นจะเป็นไคโตัวซานที่เป็นขวดก็เลยเริ่มเอามาใช้ก่อนครับครับพอเรามาเปลี่ยนก็คือใช้เต็มตัวเลยครับผมพอใช้เป็นคู่นี้เป็นผงสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเนี่ยก็ได้ใช้เลยช่วงช่วงประมาณเดือนตุลากันยานนี่เหรอใช่ครับโอ้แสดงว่าไวได้ไวเนาะครับโอ้นี่ก็ประมาณ8-9เเดือนที่ผ่านมาใช่ครับผมโอ้แล้วหลังจากใช้แล้ว เยอะไหมแบบคือใช้เวลาเยอะไหมที่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรแบบไหนลงองบอกหน่อยครับพอพอเอามาใช้ฉีดทุก5วันก่อนครับฉีดทุก5วันนะใช่ครับอพอฉีดทุก5วัน3ครั้งก็จะครบอรอบของใบพอดีใบ,บมันก็จะฟื้นขึ้นเรื่อยๆครับประมาณไม่ไม่เกินถึง1เดือนก็คือจะเห็นผลทันทีครับโอ้ไม่เกินหนึ่งเดือนเลยหลงังจากใช้สูตรใหม่ล้วเนี่ยชัดเจนเลยครับอ๋อก็ยังฉีดพ่นมาต่อเนื่องเรื่อยๆใช่ฉีดมาเรื่อยๆครับผมปีที่แล้ว แปลงนี้ได้ผลผลิตไปขนาดไหนครับปีที่แล้วคือได้ทั้งหมดคือ600กว่ากิโลกร,รัมครับ600กว่ากิโลเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ของเวอร์แพนเพิ่มมาใช้ตอนที่เก็บผลผลิตแล้วแล้วพอมาปีนี้เป็นยังไงครับผลผลิตที่เห็นอยู่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เพิ่มจากที่600กิโลเนี่ยน่าจะเป็นเท่าตัวหนึ่งครับผมที่มองดูจากน่าจะอยู่ที่ประมาณ2-3ตันน่าจะได้ครับ สองสามตันเลยนะน่าจะได้ถึงสองสองสองพันกว่าโลครับน่าจะได้น่าจะได้ถึงสองพันกว่าโลนะจากปีที่แล้วหกร้อยกิโลนะครับ,รบท,ทุนที่ใช้ไปในสําหรับปีนี้ใช้ไปขนาดไหนเอ,อ่อต้นทุนน้อยลงครับน้อยลงด้วยครับผม,ม,มเพราะว่าลดต้นทุนด้วยครับผม,มยาพวกยาหนอนยาลาเราก็ยังใช้น้อยลงแต่น้อยลงวพวกเวอร์แพนเราก็ใช้รอบการฉีดการอะไรใช้น้อยลงแต่ว่าคือพวกเคมีเราลดลงครับผม ลดพวกเคมีลงโอ้โหลดเคมีลงนี่ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะเลนะใช่ครับใช่ไหมครับแต่ผลผลิตกลับได้มากขึ้นกว่าเดิมครับผมกี่บาททุนประมาณได้ไหมประมาณยังไม่ถึงสี่หมื่นครับตอนนี้ตอนตอนนี้ทุนที่ใช้ไปยังไม่ถึงสี่หมื่นครับทุกอย่างเลยนะทุกอย่างทุกชนิดเลยนะใยังไม่ถึงสี่หมื่นแล้วตอนนี้คาดว่าน่าจะได้สองตันครับโอ้โหชื่นใจไหมอย่างนี้โอเคไหมเห็นชื่นใจครับผมที่มองดูลูกแล้วมันต้นแล้วมันมันให้ลูก เยอะขึ้นกว่าเดิมก็ดีใจแล้วครับผมต้นมันสมบูรณ์ขึ้นใบมันสมบูรณ์ขึ้นอ่าครับ,รบสิ่งสาคัญคือถึงจะมีลูกถึงจะลูกจะเยอะขึ้นหรือผลผลิตมากขึ้นแต่ต้นก็ไม่โทมใช่ครับต้นก็ยังสดใสใบก็ยังเขียวเข้มอยู่เหมือนเดิมครับอ่านะครับเราเชื่อไหมว่ามันเป็นผลพวงของสามเก e r วอแพ เชื่อ,อมากเลยครับเพราะว่าที่สวนนี่คือจะไม่ไม่ได้ผสมสูตรของอย่างอื่นก็คือใช้เวอร์แพนตลอดเลยครับน,นี่คือความชัดเจนนะครับว่าเกษตรกรที่ตัดสินใจได้ใช้3มเกอร์เวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของเรานะครับสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจด้วยครับน,นี่คือปีแรกที่ใช้เลยผลผลิตออกมามา,มากมากกว่าเท่าตัวนะครับนี่คือ เสียงจริงตัวจริงของเกษ,ษตรกรที่ได้ใช้นะครับตอนแรกที่ก่อนจะซื้อเราคิดว่ามันแพงไหมทีแรกเนี่ยในความคิดหนึ่งคือ,คอแพงอยู่ครับแต่ว่ายังไม่เห็นผลผลิตของ,งของการใช้แต่พอเราใช้แล้วมันคุ้มค่าจริงครับมเห็นไหมลงทุนไปเราคุ้มค่ามากเลยครับนี่ครับเพราะหลายคนกลัวว่าจะต้องซื้อเพิ่มกลัวจะต้องจ่ายเพิ่มแพงขึ้นอะไรเงี้ยแล้วยังไม่รู้แต่พอรู้ว่าเราใช้แล้ว ต้นไม้มันบอกว่าผลผลิตมันดีจริงครับได้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นไม่แพงใช่ไหมครับอ่าโอเคท้ายนี้ครับผมอยากให้คุณแป้ได้ฝากอะไรสักนิดหน่อยครับสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่ได้เห็นคลิปนี้ว่าให้มั่นใจกับสามเเพอย่างไรครับฝากหนยครับครับผมลองเปิดใจดูนะครับผมเพราะว่าเป็นของ ชีวภาพแท้จริงครับไม่มีสารเคมีผสมลองใช้ดูนะครับจะเห็นผลภายในหนึ่งเดือนนี้ครับผมอนโอ้โหชัดเจนนะครับไปในหนึ่งเดือนด้วย<ช>ครับเอาสำหรับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลือวัแพ้ครับมีอะไราฝากเพิ่มเติมครับเชิญครับอย่างเมื่อกี้เนาะปัญหาที่น้องแพองอ้องแป๊ะเจอ ก็คือเรื่องของไฟทับทราต้นป่วยนะคะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะช่วยให้ชาวสวนนะคะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เรามีสารชีวพันธุ์น้องใหม่ถูกต้องใช่มีตัวคาเชราทางดินแล้วก็ทางต้นทางใบแล้วก็พ่นลูกได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัวค่าพยะหนอนแมลงกลุ่มชีวภาพทั้งหมดครับเพืภัยต่อสุขภาพและยังรักษาต้นให้หายแบบยั่งยืนถูกต้อง ฝากรายละเอียดกับพี่อาจได้ครับนะครับก็อย่างที่คุณหัวบอกนะครับนั่นก็คือตอนนี้บริษัท Work-Hard Innovation ของเราหรือ WCI นะครับได้มีผลิตภัณฑ์นะกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าสารชีวพันธ์นะครับเพื่อที่จะปราบศัตรูพืชและก็รักษาโรคของพืชอ่เป็น2กลุ่มเลยนะครับตอนนี้กลุ่มที่รักษาโรคกลุ่มหนึ่งและกลุ่มที่ กำจัดแมลงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมี2กลุ่มโดยที่สําคัญอย่างยิ่งทั้ง2กลุ่มเป็นชีวภาพนะฮะเป็นชีวภาพนะเขาเรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับตอนนี้ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเนี่ยครับดูได้ติดต่อได้ทางที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับหรือติดตามทางโซเชียลอื่นๆได้เลยนะครับโดยเฉพาะนี้พิมพ์หาเลยครับ3เกอร์เวิร์ลแพนแล้วดูนะครับที่ปรึกษาต้อง ดับเบิลยูซีไอเท่านั้นนะครับเวิร์คชาร์ตอินโนเวชันเท่านั้น,นครับที่ทําให้คุณได้มั่นใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับความตั้งใจของบริษัทเรานั่งคือการให้เกษตรกรไทยนะครับได้มีแผ่นดินทองจริงๆนะครับปัสจากเคมีใช้อินทรีย์ก็ได้ผลแล้วช่วงนี้นะครับความเป็นอินทรีย์ก็สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรได้แล้ว ช่วยให้ท่านได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนี่ครับคุณแปดชัดเจนครับยืนยันชัดเจนว่าลดต้นทุนแนะ่แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับฝากไว้ครับสำหรับ3เกร์เวอร์แพนนั่นคือกรดอะมิโนเวอร์แพนและไขตัวซานเวอร์แพนสูตรโอลิโกแซคคาไรและสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับสามเกิดเวอร์แพนชัดเจนแล้วยังพ่วงด้วยสารชีวพันธุ์นะครับนี่โอเคติดตามเราได้ใหม่จาก ลิปต,ต่อไปนะครับว่าเราจะไปติดตามการทำงานของสามเกลอฮเบอร์แพนได้ที่สวนไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับแล้วเราจะนำมาฝากทุกทท่านอีกครั้งหนึง่งสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับแปะนะครับและก็พี่หวกไว้นะที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ